ช่วงสายๆที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาหรือว่าเป็นอุปสรรคนะครับให้กับพี่น้องประชาชนยังคงหลั่งไหลไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมกับลงนามแสดงความอาลัยนะครับ เช้าวันนี้ครับแม้ว่าสภาพอากาศจะมีฝนตกลงมาแต่ก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคกับพี่น้องประชาชนที่พร้อมใจสวมใส่เสื้อผ้าสีดำไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมลงนามแสดงความอาลัยณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณโดยผู้ที่มาลงนามแสดงความอาลัยจะได้รับพระราชทานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและภาพการประดิษฐานพระบรมศพบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังหน่วยงานต่างๆจิตอาสา 904 คอยอำนวยความสะดวกแนะนำให้กับประชาชนมีจุดบริการน้ำดื่มบริการรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุรวมทั้งจุดบริการหน่วยแพทย์จากกรมการแพทย์กรุงเทพมหานครนะครับนอกจากนี้ยังมีล่ามภาษาอังกฤษและจีนคอยให้บริการและวันนี้มีการขับร้องและบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ 5 เพลงจากนักดนตรีจิตอาสาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเป็นการคลายความโศกเศร้าให้กับประชาชนที่เดินทางเข้ามาถวายสักการะ
รวมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ยเคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างามยามอยู่เคียงคงสุริยะแสงส่อง ปวง ชีวิตในโลกดำรงร่างใจเรามาด้วยใจของเราจริงๆนะคะก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะคะ เรารู้สึกภูมิใจนะคะในบทเพลงพระราชนิพนธ์บางบทเพลงก็ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ทรงแต่งให้สมเด็จพระพันปีหลวงพระบรมราชินีนาถก็คือนี่คือความรักที่แท้จริงนะคะเราก็อยากจะมาสืบสานนะคะบทเพลงพระราชนิพนธ์ถึงแม้เราจะร้องได้ไม่กี่เพลงแต่ทุกเพลงมาด้วยใจค่ะ
ท่านเป็นพระราชมารดาของรัชกาลที่10เราตอบแทนคุณท่านเพราะทั้งชีวิตท่านทำเพื่อประชาชนมาตลอดทั้งชีวิต ถึงแม้ท่านจากไปแล้วแต่ความดีก็อยู่ในหัวใจเราตลอดนิรันดรครับผม
มาด้วยใจจริงๆนะคะเป็นนักดนตรีจิตอาสาสำหรับเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมกรุงเทพมหานครรายงานว่ามีประชาชนที่ผ่านประตูมณีนพรัตน์เข้าถวายสักการะณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังจำนวน 2,995 คนโดยยอดสะสมตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม 2568 อยู่ที่ 15,847 คน เฉลี่ยวันละ 3,000 คนค่ะด้านบริการอำนวยความสะดวกยังคงเป็นเช่นเดิมกรุงเทพมหานครได้จัดเต็นท์พักคอยเก้าอี้นั่งพักมีวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการนอกจากนี้ยังได้จัดรถกอล์ฟไฟฟ้าเพื่อให้บริการรับส่งผู้สูงอายุค่ะรวมถึงมีการจัดจุดยืมผ้าถุงและกางเกงบริเวณอุโมงค์หน้าพระลานหลังจากที่ยืมเสร็จแล้วก็จะทำการซักรีดทำความสะอาดทุกครั้งก่อนที่จะนำมาให้ประชาชนยืมไปใช้ใหม่โดยสำนักพระราชวังจะเปิดให้เข้าถวายสักการะได้ตลอดทั้งวันจนถึงเวลา 16 นาฬิกาค่ะ